วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จริงของผมนะครับ เกี่ยวกับริดสีดวง ผมเป็นมาหลายปีแล้วนะครับ แต่อาการมามาเริ่มเมื่อไม่นานนี้ เพราะว่าอายุมากขึ้น เวลาท้องผูกนะครับ มันก็จะมีก้อนเนื้อบวมขึ้นมา บางครั้งก็ถ่ายมีเลือด ใหม่ๆนี่ก็เอามือกดเข้าไปมันก็เข้านะครับ ปกติไม่มีอะไร แต่ระยะหลังเนี่ยมันมันหนักขึ้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราท้องผูกกิน อาหารที่มีรสจัดมันก็ทำให้บางทีแสบแสบก้น นะครับ มันก็บวมอักเสบ แล้วก็มันจะคาก้นนะครับคาคาตรงรูทวาร เดินไปเดินมามันก็รำคาญนะครับ ก็มีประสบการณ์จริงก็คือที่ร้ายแรง นะครับ ครั้งแรกของผมเลยและครั้งเดียว เพราะนั้นขึ้นเครื่องไปต่างจังหวัด นะครับ ก่อนขึ้นเครื่องหนึ่งวัน ผม กินกินของรสจัดนิดนึงนะครับ ก็ถ่ายปรากฏว่า วันนั้นมันแสบมากนะครับ แล้วก็บวม มีติ่งเนื้อออกมา แล้วก็ผมพยายาม เอามือกดลงไป แต่มันไม่เข้านะฮะวันนั้นมันก็เป็นใหญ่มันเข้ามันบวมมาก มันมันแสบมันร้อนบริเวณก้นนะครับ แล้วผมก็พยายามกดเข้าไปมันก็ไม่เข้า แล้วมันก็อักเสบ แล้วก็มีเลือดไหลมาติ๊กๆเลยครับไหลลงมาเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็ขึ้นเครื่องไป นะครับ ก็ไม่ได้นั่งฮะนั่งตะแคงตลอดนะครับ พอ ไปแล้วตรงคืนก็ทนไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันมันมันแสบตลอดเวลา แล้วก็ พอมันแสบตรงก้นมันก็ทำอยากให้อยากถ่ายพอถ่ายแล้วมันก็แสบอีกเลือดก็ออกมาตลอดเลือดออกมากเลย ก็ตัดสินใจไปหาหมอ ให้หมอตรวจหมอก็บอกว่ายังไม่ผ่า ก็ให้ยามากินยาแก้อักเสบแล้วก็ครีมทาตัวหนึ่ง ทาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาการก็ดีขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นมันก็ก็ยังเป็นอยู่นะครับก็แต่ก็พยายามดันเข้าไป นะครับมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับมีเพื่อนนะฮะ แนะนำสมุนไพรตัวหนึ่งชื่อริจิเพื่อนบอกว่าเพื่อนเขาทานเพื่อนเขาเป็นเขาทานแล้วดีมากผมทานวันสองวันแรกอาการดีมากเลยครับก็คือว่าติ่งที่ออกมานะครับปกติมันจะบวมนะฮะตอนนี้มันไม่บวม แล้วมันก็มันจะแห้งเร็วมันก็เหลือนิดเดียวติดตรงก้น ก็ไม่ระคายเคืองเดินไปเดินมาก็ ก็โอเคนะครับหลังจากไปประมาณสี่ห้าวัน อาการพวกนี้สบายเลยฮะพอวันไหนท้องผูกถ่ายมามันบวมแป๊บเดียวแล้วก็หาย แล้วติ่มก็จะหดมาเดินแบบสบายคล่องตัวมากเลย ก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนครับ ใช้ตัวนี้เลยครับยี่ห้อริจิ นะครับใช้ดีมากขอบคุณครับ